สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมในช่อง beam channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตกปลานะครับ อยู่ดีๆ อยากกินเนื้อปลา เดี๋ยวเรามาตกปลากันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะตกปลาในบ่อน้ำนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้หรือว่าไม่ได้ อุปกรณ์ของเรานะครับ พร้อมแล้ว เบ็ดแบบธรรมชาติ มาดูกันเลยนะครับ หมดแล้ว ตัวเล็กอยู่นะฮะ มีแต่ตัวเล็กๆ ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้วนะครับ ปลาตะเพียน สำหรับวันนี้นะครับ ได้ตัวใหญ่สามตัว แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับ